ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ยายบลก็เอาเพนียด ที่จะส่งมื้อนี้เนาะค่ะมื้อวันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ มีอยู่ห้าตัวค่ะ ที่จะส่ง เป็นค้อนบนสามตัวเนาะค่ะเป็นเถนตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นสั้นตรง สั้นตรงสองข้างอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ นะคะ อันนี้เป็นเถนเอ้ยเป็นค้อนบน ค้อนบนสามตัวสามสีเนาะค่ะ นี่สี แดงนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เป็นทรงกลมเนาะค่ะ สีแดงทรงกลม แล้วก็ เป็นสีธรรมชาติค่ะ เอ็นหลังเนาะค่ะเนาะเป็นหลังน้อยหนึ่ง แล้วก็สีดำ เอ็นหลังนี่เป็นของลูกค้าคนเดียวเนาะค่ะสั่งสองตัว สองตัวนี้เนาะค่ะ แล้วก็มี เทนข้างเดียวทรงดอกบัวเนาะค่ะ แล้วก็เป็นท่านตรงค่ะ ให้พ่นตะกงไห้เนาะค่ะเนาะพ่นตะกงตะซ่านไห้แต่ว่าโอกเอาโอกธรรมชาติเนาะค่ะ ยายบนก็จัดให้คือเก่าค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ มีแต่ไอ้เพนียดค้อนบนเนาะค่ะเข้ามาหลาย กำลังฮิตกันเนาะค่ะเนาะ ที่รอคิวที่เฮ็ดต่อไปก็หลายตัวอยู่เนาะค่ะ ก็ใจเย็นๆเด้อค่ะลูกค้าที่คนใดที่สั่งแล้วก็ใจเย็นๆเพราะว่า ยายบลเฮ็ดตามคิวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆตามคิวเนาะค่ะ เดี๋ยวฮอดคิวเดี๋ยวยายบลก็สิโทรแจ้งไปเนาะค่ะ รับรองได้สุคนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใจเย็นๆช่างก็กำลังเร่งให้อยู่เนาะค่ะ นะคะ กะรอบนี้ก็สิได้ส่งอยู่ห้าตัวเนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็สิส่งเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่า มีช่างคนเดียวเนาะค่ะ ต้องเฮ็ดไปส่งเทื่อละรอบเอาเพราะว่า ไปส่งดูก็เสียเวลาทำงานเราเนาะค่ะเนาะ ก็เอารอบอาทิตย์ละครั้งเนาะค่ะ อาทิตย์ลางทีอาทิตย์ก็เจ็ดโตลางอาทิตย์ก็ห้าโตจั่งซี้แหละเนาะค่ะ ตามแต่ลูกช่างเฮ็ดได้เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นชานหักเป็นหยังซี้มันก็เฮ็ดยากจักหน่อยก็ต้องรอคิวกันเนาะค่ะ ออกรอบละครั้งเนาะค่ะ รอบนี้ก็ห้าโตสวยๆเนาะค่ะ เป็นค้อนบนสาม เถนอันหนึ่ง คานตรงอันหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่เข้ามาเห็นเนาะค่ะเนาะ มักแบบใดทรงใดสีใดก็ให้โทรแจ้งบอกแต่มื้อที่สั่งเลยเนาะค่ะเนาะ สิเอาแบบใดทรงใดเนาะค่ะ ทรงกลมทรงเอ็นหลังทรงดอกบัว ก็ให้แจ้งแต่มื้อแรกที่สั่งเลยเนาะค่ะ ถ้าฮอดคิวแล้วยายบลก็เฮ็ดขึ้นมาเลยนี่ คือเปลี่ยนแปลงบ่ได้เนาะค่ะนี่ ให้เฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมน่ะคือเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ายายบลสิฮอดคิวก็สิเฮ็ดเลยเฮ็ดแล้วก็โทรแจ้งแบบนี้เนาะค่ะ ขึ้นงานแล้วก็สิเริ่มขึ้นงานก็สิโทรแจ้งลูกค้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้าคนใดที่เข้าไปเบิ่งใน YouTube ยายบลคนสารคามแล้วก็สนใจตัวใดแบบใดก็โทรมาสั่งได้เนาะค่ะ มาจองคิวไว้เนาะค่ะเนาะ ยายบลก็เฮ็ดตามคิวคือเก่าค่ะ ให้ลูกค้าใจเย็นๆรอจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งหาโตส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วตัวใดเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ